สวัสดีเพื่อนมนุษย์มด วันนี้เรามีเรื่องผีมาเล่าให้กับทุกคนฟัง เป็นประสบการณ์ที่เราพบเจอมาตอนที่เราอยู่มัธยมม.ต้นค่ะ เรามีเพื่อนอยู่คนนึงค่ะ เป็นเพื่อนสนิทกันสมัยตอนเรียนมัธยมเลยนะคะ แล้วพ่อเขาก็เป็นข้าราชการอยู่ที่จังหวัดของเราเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนของเราเนี่ยเป็นคนกรุงเทพมหานคร พ่อแม่เขาก็เป็นคนกรุงเทพมหานคร แต่ว่าเขาตามคุณพ่อมาทำงานราชการ ก็เลยมาอยู่ที่จังหวัดที่เราอยู่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็จะต้องไปดูแลกิจการที่กรุงเทพ แล้วก็ทิ้งเพื่อนเราอะไว้อยู่ที่บ้านพักของข้าราชการนะคะ คนเดียว เขาก็เป็นห่วงลูกสาว เขาก็เลยให้เพื่อนๆเนี่ยไปอยู่เป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเพื่อนสนิท2คนคือเรากับเพื่อนอีกคนนึง เรา1นะคะ และเพื่อนอีกคนนึง1แล้วก็เพื่อนที่เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่อีก1ที่เราไปอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็เป็น3คน พอเรา3คนอยู่ด้วยกัน เราก็จะทำแบบหากิจกรรมทำกันนะคะ สนุกสนานเป็นบ้านพักข้าราชการที่มีบ้านพักอยู่ล้อมรอบเลยค่ะ มีบ้านพักข้าราชการทั่วไปอยู่ล้อมรอบเป็นหลังๆๆๆแต่หลังของเราเป็นของหัวหน้าก็จะเป็นหลังที่ดูดีหน่อยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นออฟฟิศสำนักงาน แล้วก็ด้านหน้าไปอีกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นป่าสมัยก่อนเลยเมื่อประมาณหลายสิบปีที่แล้วเป็นป่าโกงกางค่ะ เป็นป่าแบบรกทึบเลยมีถนนทางเข้าแต่ว่าห่างจากบ้านคนค่อนข้างจะไกลนะคะ ส่วนด้านตรงกลางของสำนักงานนะคะ จะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งขนาดใหญ่เลย ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเหมือนต้นโพต้นไทรใหญ่นะคะ ตรงข้ามกับบ้านพักเราก็จะเป็นบ่อน้ำใช่ไหมคะ บ่อเลี้ยงกุ้งแล้วก็จะเป็นมองไปไกลๆก็จะเป็นต้นโพต้นไทรใหญ่อีกหนึ่งต้น ซึ่งเราก็ไปนอนกันทุกครั้งมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีอะไร ดึกๆดื่นๆก็ออกมาเดินเล่นมาแบบรับลมชมจันทร์ดูดาวกันสนุกสนานค่ะ แต่ในวันนั้นเนี่ยกลางวันแสกๆเลยนะคะ พวกเราก็กำลังจะหาอะไรกินกันค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็จะลวกหอยลวกกุ้งแล้วก็มานั่งทานกันใช่ไหมคะ อยู่หลังบ้าน ตรงหลังบ้านก็จะเป็นพื้นที่โล่งแจ้ง ส่วนข้างหลังบ้านก็จะติดกับป่าโกงกางค่ะ ก่อนที่จะติดป่าโกงกางเนี่ยก็จะเป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำแต่ก็จะมีพื้นที่ให้เดินผ่านด้านข้างของบริเวณบ้านไปได้ด้านหลังอะนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็กำลังนั่งทำน้ำพริกตำน้ำพริกกันโป๊กป๊ากโป๊กป๊ากโป๊กป๊ากค่ะ อยู่ดีๆค่ะ เราก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นค่ะ เสียงนั้นดังว่า ทำอะไร อุ๊ยเราแบบกับเพื่อนน่ะอีกคนนึงซึ่งไม่ใช่ลูกเจ้าของบ้านนะคะ ลูกเจ้าของบ้านอยู่ในบ้าน ตกใจกันมากได้ยินพร้อมกัน2คนแล้วเราก็ตกใจแล้วก็เลยได้ยินเสียงแล้วก็เลยรีบวิ่งไปเลยทันจากเสียงนั้นปุ๊บนะคะ เราก็วิ่งไปเลยค่ะ วิ่งไปบริเวณหลังบ้านตรงข้างๆบ้านนะคะ ห่างตาเรา2คนกับเพื่อนอีกคนนึงไปเห็นค่ะ เป็นแบบเคย เคยดูหนังไหมคะหนังที่มันแบบทำให้เป็น speed แบบว่าคนแบบวิ่งเร็วแบบฟิบอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละเราอะเห็นเป็นสีขาวเป็นผมขาวคนตัวค่อมแล้วก็ใส่โจงกระเบนสีขาวแล้วก็ฟิวไปเลยอะค่ะเหมือนแบบในหนังที่มันแบบปรับเป็น speed ที่มันแบบค่อนข้างจะไวมากๆเลยอะค่ะแล้วเราแบบ เฮ้ยมันเป็นเสียงแบบที่เขาไม่พอใจแล้วก็แบบครั้งเดียวที่ได้ยินนะคือบอกว่าทำอะไรอย่างเงี้ย แบบเราก็แบบกำลังจะบอกว่าทำกับข้าวค่ะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาไม่พอใจมากอะค่ะเราสองคนก็ตกใจแล้วก็แบบขนลุกแล้วก็หยุดทำทุกอย่างแล้วก็แบบ เฮ้ยแล้วก็วิ่งไปดูก็คือด้วยความที่แบบคนแก่อะไรจะ fast ขนาดนั้นนะเหมือนแบบ speed อะเคยได้ยินเรื่องเล่าคุณยาย speed ไหมคะในจินตนาการเราอะเราเห็นเลยว่าคุณยาย speed ต้องมา speed แบบเนี่ยคุณตาคุณยายท่านนี้แน่เลยเราว่าเขาเป็นผู้หญิงนะถ้าเราจำไม่ผิดเขาต้องเป็นผู้หญิง นั่นแหละเขา fast มากเลยอะฟึดอย่างนี้เลยอะแล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ยเราก็ออกไปดูเฮ้ยไม่มีอะไรแล้วทำยังไงเราก็คุยกันบอกว่าเฮ้ยแกทำยังไงดีเสียงใครวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนเราอีกคนนึงอะที่เป็นลูกเจ้าของบ้านนะคะเขาก็เลยบอกว่าเออมันก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะหลังจากนั้นเราก็กลัวกันมากเลยนะคะแต่ว่าวันนั้นน่ะเราก็ไม่ได้นอนค้างบ้านเพื่อนหรอกค่ะเราก็กลับบ้านไปเสร็จ หลังจากนั้นนะคุณพ่อคุณแม่ก็กลับมาใช่ไหมคะในคืนวันนั้นน่ะก็กลับมาแล้วเพื่อนเราก็เลยเล่าให้กับคุณพ่อคุณแม่เขาฟัง ปรากฏว่าคุณพ่อเขาก็มาถามเราวันที่ได้เจอเราวันอื่นน่ะก็มาถามบอกว่าลูกลูกไม่เห็นเหรอว่าพ่อตั้งศาลตายายอะเอาไว้หน้าบ้านเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะไม่มีค่ะไม่มี ศาลตายายน่าจะอยู่หน้าศูนย์ขออภัยค่ะไม่ใช่หน้าบ้านหน้าศูนย์น่ะค่ะก่อนหน้านั้นน่ะเขาเป็นแค่ศาลพระภูมิใช่ไหมคะแต่ตอนหลังอะคุณพ่อเขาไปตั้งศาลตายายเพิ่มค่ะแล้วเราไม่รู้เราเข้าไปเราก็ไม่ได้ไหว้ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราไปประจำๆเราก็เห็นแต่ศาลเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปด้วยความเคยชินแล้วครั้งนั้นเราก็ไม่ได้ไหว้แล้วปรากฏว่าคือศาลตายายจริงๆเราก็เลยไปไหว้ขอโทษเขาว่าถ้าเกิดหนูทำอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจหรือเสียงดังโวยวายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องขออภัยคุณตาคุณยายมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะหลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เป็นครั้งที่เจอผีแบบว่า แบบ Full HD อะค่ะแล้วมันก็แบบเห็นผีแบบ speed แบบฟิบอย่างเงี้ยจะบอกว่าประสบการณ์ที่เห็นผีแบบ speed อย่างเงี้ยนะคะเป็นประสบการณ์ จำไม่ได้ว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่2หรือครั้งแรกแต่เห็นลักษณะเนี้ยอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากฟังเรื่องผี speed อีกคลิปหนึ่งเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังขอกำลังใจกดหัวใจกันเยอะๆแล้วก็ยอดติดตามเยอะๆหน่อยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราอะจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า ผี speed อีกคนนึงอะเป็นใครแล้วเขามาในลักษณะไหนสำหรับวันนี้มนุษย์มดก็ต้องขอจบคลิปผีๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จบ